คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้หนึ่งกรกฎาคมก็ได้เห็นการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างยิ่งใหญ่นะคะได้เห็นความสำเร็จของพรรคในฐานะที่เป็นแกนกลางเป็นศูนย์กลางในการบริหารประเทศและหมายถึงการปรับตัวของพรรคคอมมิวนิสต์ตลอดหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเกิดบริบทอย่างไรหรือว่าสถานการณ์อย่างไรแต่อีกด้านหนึ่งภายใต้การจับตามองของสื่อตะวันตกที่ เน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนก็พยายามที่จะนำเสนออีกด้านหนึ่งนะคะที่ซ่อนอยู่โดยพรรคคอมมิวนิสต์ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ประวัติศาสตร์ความสำเร็จ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน ถูกนำเสนอผ่านการแสดงการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เล่าเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ผ่านมา ทั้งการเปิดประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจ กำจัดความยากจน การส่งมอบเกาะฮ่องกงกลับคืนสู่จีน ความสำเร็จในการรับมือกับโรคระบาด ไปจนถึงการพัฒนาทางอวกาศ ขณะที่สื่อต่างประเทศจับตาและวิพากษ์วิจารณ์ถึงประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้รับการพูดถึง พรรคคอมมิวนิสต์จีนก่อตั้งเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว หลังผ่านสงครามทั้งในและนอกประเทศ เหมาเจ๋อตุงผู้ก่อตั้งพรรคประกาศตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แต่สองเหตุการณ์ใหญ่ที่ไม่ได้รับการกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน คือผลจากการเดินหน้านโยบายก้าวกระโดด หรือ The Great Leap Forward ตั้งเป้าพัฒนาอุตสาหกรรมหนักของจีน เกษตรกรจำนวนมากถูกสั่งให้ไปถลุงเหล็กเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรม นโยบายดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างมาก เมื่อเหล็กที่ถลุงขาดคุณภาพ ขณะเดียวกันขาดแคลนผลผลิตทางการเกษตร นำไปสู่ความอดอยากและการเสียชีวิตของชาวจีนในชนบทหลายล้านคน ในวัย เจ็ดสิบ เหมาเจ๋อตุง ผู้นำที่เชี่ยวชาญการว่ายน้ำ ใช้การว่ายน้ำในแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นสัญลักษณ์ความแข็งแกร่งและพร้อมต่อสู้ เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเดินหน้าปฏิวัติวัฒนธรรม เป้าหมายเพื่อถอนรากถอนโคนระบอบเก่า กลุ่มเยาวชนในเครื่องแบบทหาร พร้อมหนังสือปกแดง สัญลักษณ์ของกองทัพพิทักษ์แดงหรือ Red Guards นำแนวคิดไปสู่การปฏิบัติ กำจัดศัตรูทางชนชั้น หรือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางคอมมิวนิสต์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจีน มองประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์ ด้านหนึ่ง ประสบความสำเร็จในการลดความแตกแยก ขณะที่บาดแผลยุคปฏิวัติวัฒนธรรม ก็เป็นสิ่งที่จีนอยากลืม
ส่วนด้านที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน เช่น ความขัดแย้งในหมู่ผู้นำด้วยกันเอง โดยเฉพาะเหตุการณ์อันเลวร้ายในช่วงของการปฏิวัติวัฒนธรรม ระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้ เจ็ดสิบหก เหตุการณ์ในช่วงนั้นเนี่ย จีนเข้าสู่สถานการณ์ สายจัดนะครับ เวลานั้น มีคนที่ถูกทำลายทางการเมือง เอ่อนับเป็นหลายล้านคนทั่วประเทศจีน ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ คนจีนในทุกวันนี้ เอ่อ ไม่อยากจะจำแต่ก็ลืมไม่ได้นะครับ
หลังสิ้นสุดการปฏิวัติวัฒนธรรม ผู้นำคนถัดมาคือเติ้งเสี่ยวผิง กลับลำนโยบายเดินหน้าปฏิรูป ได้รับการขนานนามว่าผู้เปลี่ยนประเทศจีน เปิดสู่ระบบตลาด ซึ่งเป็นการวางรากฐานสำคัญในการผลักดันจีนให้เป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับสองอย่างในปัจจุบัน แม้การจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน จะจัดขึ้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน แต่ประวัติศาสตร์การสลายการชุมนุมที่นำไปสู่เหตุการณ์นองเลือด และการเสียชีวิตของนักศึกษาและประชาชนจำนวนมาก ไม่เพียงไม่ได้รับการกล่าวถึงในเอกสารประวัติศาสตร์ แต่ยังถูกลบจากระบบออนไลน์ของจีน ก่อนหน้าการจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน หน่วยงานด้านไซเบอร์จีน รายงานถึงการลบเนื้อหาประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมาะสมกว่า สอง ล้านเนื้อหาบนโลกออนไลน์ ในช่วงแรกการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เคยประกาศสงครามกับการทำลายล้างทางประวัติศาสตร์ หรือเนื้อหาที่สร้างความเสียหายต่อพรรคคอมมิวนิสต์ สีจิ้นผิงย้ำอีกครั้งในคำปราศัยเมื่อวานนี้ ว่าการเรียนรู้ความสำเร็จในอดีตนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ย้ำหลักการพรรคคอมมิวนิสต์ยึดถือความจริง ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน